สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ คลิปนี้จะมาบอกสูตรคิดคำนวณเงินว่า การจ่ายเงินประกันรายได้มันสำปะหลังงวด2ที่รัฐบาลจะจ่ายให้กับเกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังนั้น มีวิธีคิดเงินอย่างไรครับ จะได้เงินมากเงินน้อยเท่าไหร่ สำหรับผู้ปลูกมันสำปะหลังที่จะได้เงินส่วนต่างหรือว่าเงินประกันรายได้งวด2นะครับก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกตั้งแต่1 เมษายน 63 เป็นต้นมา และมีอายุมันสำปะหลัง 8 เดือนขึ้นไป เป็นผู้ระบุวันเก็บผลผลิต 1-30 ธันวาคม 63 นะครับ ส่วนต่างงวดนี้ได้กิโลกรัมละ 20 สตางค์นะครับ ผู้ลงทะเบียนปลูก 30 ไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากันได้สูงสุดคือเขาคิดให้เลย100 ตัน ตันละ 200 บาท ส่วนต่างกิโลกรัมละ 20 สตางค์ก็คือถ้าคิดเป็นกิโลก็ 20 สตางค์ต่อกิโล ถ้าคิดเป็นตันก็ 200 ตัน 200 บาทต่อตัน ผู้ลงทะเบียนปลูก 30 ไร่ได้สูงสุด 100 ตันคูณด้วยตันละ 200 บาท ได้สูงสุด 20,000 บาทนะครับสำหรับผู้ลงทะเบียนสูงสุด 30 ไร่ไม่ต้องคิดอะไร 30 ไร่ขึ้นไปได้เงินเท่ากันคือ 20,000 บาท สูงสุดครับ ในขณะที่ผู้ลงทะเบียนน้อยกว่า 30 ไร่ ให้เอาจำนวนไร่ ที่ท่าน ปลูก คูณด้วย 3,419 กิโลกรัมต่อไร่ ได้เท่าไหร่คูณด้วยส่วนต่าง 0.20 บาทต่อกิโลกรัมก็จะเป็นเงินที่ได้รับโอนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตัวเลข 0.20 ตัวคูณนี้ใช้ได้เฉพาะงวด2นะครับงวดต่อๆไปก็จะเปลี่ยนไปตามที่ประกาศออกมาสำหรับงวด2ผู้ระบุวันเก็บผลผลิต1 ถึง 31 ธันวา นะครับ จะได้เงินเท่าไหร่ก็ใช้จำนวนไร่คูณ 3419 คูณ 0.20 ก็จะรู้ว่าเราได้เงินกี่บาทนะครับส่วนผู้ลงทะเบียนปลูก 30 ไร่ไม่ต้องคูณ ได้ 20,000 สูงสุดนะครับ นี่ก็คือสูตรนำมาเล่าให้ฟังส่วนวันโอนยังไม่แน่ ว่าจะโอนวันที่ 1 มกราคม 64 ตามหลักเกณฑ์ไหมหรือว่าจะโอนก่อน ถ้าโอนก่อนก็โอนวันที่ 30 ธันวาคม 63 แต่ถ้าโอนตรงวันเลยก็ 1 มกราคม 64 นะครับทั้งหมดคือ สูตรคิดเงินโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังงวด2ครับ สวัสดีครับ